ต่อไปเป็นแบบฝึกหัด 5.3 หน้า 135 นะคะ ให้นักเรียนหาคำตอบ ข้อที่ 5 ค่ะ มีแบบรูปมาให้นะคะ และให้หาว่ารูปที่ 18 มีรูปสี่เหลี่ยมทั้งหมดกี่รูปนะคะ รูปแรกนะคะ มีรูปสี่เหลี่ยมทั้งหมด 6 รูปนะคะ ให้นักเรียนมองแบบนี้นะคะ ก็จะเท่ากับ 5 บวก 1 ต่อไปค่ะ รูปที่ 2 นะคะ มีรูปสี่เหลี่ยมทั้งหมด 7 รูปนะคะ ซึ่งก็คือตรงนี้ 5 รูป และรวมนี่อีก 2 รูปเป็น 7 รูป ได้เป็น 5 บวก 2 รูปที่ 3 นะคะ มีทั้งหมด 8 รูป เป็น 5 บวก 3 รูปที่ 4 นะคะ ตรงนี้ 5 รูปและรวมด้านนี้อีก 4 รูปนะคะ เป็น 5 บวก 4 โจทย์ให้หารูปที่ 18 นะคะ ว่ามีรูปสี่เหลี่ยมทั้งหมดกี่รูป รูปที่ 18 ก็จะมีค่าเท่ากับ 5 บวก 18 ได้เป็น 23 คำตอบคือ 23 รูป ต่อไปข้อที่ 6 นะคะ แบบรูปนะคะ มีมาให้ 4 รูป รูปที่ 7 มีสี่เหลี่ยมสีส้มกี่รูป สีฟ้ากี่รูป สีชมพูกี่รูป และสี่เหลี่ยมสีส้ม สีฟ้า และสีชมพู รวมกันทั้งหมดกี่รูป เรามาดูรูปแรกนะคะ รูปแรกมีสี่เหลี่ยมสีส้ม 1 รูป สีฟ้า 3 รูป สีชมพู 1 รูป ก็จะได้เป็น 1 คูณ 1 นะคะ สีส้ม บวกกับสีฟ้า 1 คูณ 3 บวกกับสีชมพู 1 รูปนะคะ ต่อไปค่ะ รูปที่ 2 สีส้มนะคะ จากรูปแรกมี 1 รูป รูปที่ 2 มี 4 รูป ซึ่งก็คือ 2 คูณ 2 สีฟ้านะคะ มี 6 รูป ก็เท่ากับ 2 คูณ 3 เขียนให้สัมพันธ์กันนะคะ และสีชมพูมี 2 รูป บวกด้วย 2 รูปที่ 3 สี่เหลี่ยมสีส้มมีทั้งหมด 3 รูปนะคะ ก็จะได้เป็น 3 คูณ 3 สีฟ้านะคะ มีทั้งหมด 9 รูปนะคะ ก็จะได้เป็น 3 คูณ 3 บวกด้วยสีชมพู 3 รูป รูปที่ 4 นะคะ สีส้มมีทั้งหมด 16 รูป ซึ่งก็คือ 4 คูณ 4 ส่วนสีฟ้านะคะมีทั้งหมด 12 รูปนะคะ นำมาเขียนเป็นความสัมพันธ์นะคะก็จะได้เป็น4คูณ3บวกด้วยสีชมพู4รูป ก็จะได้เป็นความสัมพันธ์ของแบบรูปนะคะ ดังนั้นรูปที่7นะคะเราก็จะได้เท่ากับ7คูณ7บวก7คูณ3บวก7นะคะ7คูณ7ได้49 7คูณ3ได้21 49บวก21ได้เป็น70 70บวก7ได้เป็น77ดังนั้นรูปที่7จะมีสี่เหลี่ยมสีส้ม49รูป สี่เหลี่ยมสีฟ้า21รูป สี่เหลี่ยมสีชมพู7รูป และรวมกันทั้งหมดนะคะจะมี77รูป ต่อไปข้อที่7นะคะให้นักเรียนหาว่ารูปที่14มีสี่เหลี่ยมทั้งหมดกี่รูป โดยรูปที่1นะคะมีสี่เหลี่ยม1รูป รูปที่2นะคะมี3รูปนะคะซึ่งก็คือ1รูปบวกกับ2รูปนะคะ โดย1แถวมี2รูปนะคะรูปที่3นะคะมี1รูป รวมกับ2คูณ2แถวนะคะ และรูปที่4นะคะมี1รูปบวกกับ3คูณ2นะคะ โจทย์ให้หารูปที่14นะคะรูปที่14ก็จะมีค่าเท่ากับ1บวก13คูณ2 13คูณ2ได้26 1บวก26ได้27ดังนั้นคำตอบคือ27รูป ข้อที่8ให้หาว่ารูปที่8มีรูปสี่เหลี่ยมทั้งหมดกี่รูป โดยรูปที่1นะคะมีรูปสี่เหลี่ยม2รูป รูปที่2นะคะมีสี่เหลี่ยมทั้งหมด10รูปนะคะจากรูปนะคะตรงนี้มี2รูป และ แถวละ4รูปมี2แถว ก็จะได้เป็น2บวก4คูณ2ต่อไปรูปที่3นะคะ ตรงนี้นะคะ เหมือนกับรูปที่2ส่วนที่เพิ่มมาคือตรงนี้นะคะ ซึ่งก็คือ4คูณ2นะคะ ดังนั้นรูปที่ 3 ก็จะหาจาก 2บวก4คูณ2บวก4คูณ2ส่วนรูปที่ 4 นะคะ ส่วนนี้จะเหมือนกับรูปที่ 3 นะคะ และมี 4 แถว แถวละ 2 รูป รูปที่ 4 นะคะ เราก็จะหาจาก 2 บวก4คูณ2บวก4คูณ2บวก4คูณ2โจทย์ให้หาว่ารูปที่ 8 มีรูปสี่เหลี่ยมทั้งหมดกี่รูป รูปที่ 8 นะคะ เราก็จะหาจาก2บวก4คูณ2บวก4คูณ2ทั้งหมด 7 ตัวนะคะ ก็จะได้เท่ากับ 2บวก4คูณ2ได้ 8 นะคะ บวก 8 7 ตัว ได้เป็น2บวก56เท่ากับ 58 คำตอบก็คือ 58 รูปนะคะ